สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม The Battle Cat กับวันนี้ผมจะมารีวิว Uber ผมที่มีอยู่ในคลังตลอดที่ผมเล่นมา 2-3 เดือนนี้ เป็นเรื่องที่เล่นได้ยาวนาน ผมจะมารีวิวตัว ทั้งหมดที่ผมมีในคลัง ตัวแรก แมวเบบี แมวเบบีที่ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยตนเอง โชคดีที่มีคุณพ่อมาช่วย อาจจะกระแทกกับรอยและโจมตีเอเลี่ยนได้ เบบีนี้มีความสามารถการโจมตีลอยและก็เอเลี่ยน มีสามารถผลักศัตรูได้ไม่หยุดเวลาและตีพื้นที่ ร่าง2แมวเบบี พาเหล่าน้องสาวเบบีมาด้วยแบบนี้คุณพ่อต้องเจองานหนักแล้วสิ อาจจะกระแทกกับลอยและเอเลี่ยนได้เหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิม ร่างที่3แมวในเป ต่อให้มี7ตัวก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเป็นแค่เบบีโชคดีที่คุณพ่อคอยจับตามองคนที่มาแกล้งตลอด คลื่นโจมตีอาจจะกระแทกกับลอยและเอเลี่ยน การโจมตีของแมวเบบีนั้น จะกลายโจมตีเป็นคลื่นเวฟ จะมีพลังคลื่นเวฟขึ้นมา แล้วก็ เมื่อตอนเบบีอยู่ในสนาม การโจมตีเขาจะเติมตีเป็นคลื่นเวฟ เมื่อเบบีอยู่ในสนาม การโจมตีเขาจะตีเป็นคลื่นเวฟ และสร้าง damage มหาศาลใส่ศัตรูรอบข้าง การโจมตีของเขานั้นจะเป็นการโจมตีแบบ damage และแรง เลือดของเขาจะมีอยู่100,000กว่า การโจมตี 75,000 เป็นการโจมตีที่แบบเป็นตัวที่ปล่อยไว แล้วก็ทำ damage ได้ดี ปกติแล้วเบบีนั้นเป็นเลือดตัวละครที่ ตายง่ายมาก แต่แลกกับการที่ว่าการปล่อย cooldown ตัวละครนั้นปล่อยไว ผมเลยยอมรับว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง ที่ใช้ได้ตัวหนึ่ง ควรหาแนะนำมาใช้เหมือนกัน ตัวที่2 Last Watch Last Watch ความชั่วร้ายที่ถูกอัญเชิญออกมาเพื่อทำลายล้าง ความดีอาจจะโจมตีฟาดฟันป่าเถื่อนด้วยพลังทมิฬได้ รอดชีวิตหนึ่งครั้งจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากได้รับ damage Last Watch นั้นมีพลัง เพิ่ม buff โจมตีรอดชีวิตฟาดฟันป่าเถื่อน ไม่โดนลด damage ไม่โดนหยุดเวลา ไม่โดนชะลอ ไม่โดนผลักกระเด็น ไม่โดนคลื่นเวฟ ไม่โดน warp ไม่โดนสาปโจมตีพื้นที่ ร่างที่2 Ultimate Last Watch ร่างสุดท้ายที่เผยให้เห็นถึงการเผชิญหน้ากับเหล่าฮีโร่จะขยี้เหล่านักผจญภัยด้วยฟาดฟันป่าเถื่อน รอดชีวิตหนึ่งครั้งจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากได้รับ damage พลังก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมึงเท่ขึ้น แค่นั้น เปิดสักนิดหน่อย การโจมตีของลาสวอตนั้นจะเป็นการโจมตีแบบครั้งเดียว damage ร้ายแรง แต่การโจมตีของเขานั้นจะเป็นการโจมตีแบบ damage มหาศาลเช่นกัน ถ้าเมื่อติดโอกาสฟ้าฟันป่าเถื่อน พลังของเขานั้นแรงมากสามารถฆ่าตัวละครอย่างนี้ได้ เป็นตัวที่ burst damage ได้แรงเหมือนกันพอสมควร สามารถฆ่าตัวละครพวกนี้ได้เหล่าร้าย burst damage อย่างนี้ได้ โคตรแข็งแกร่งมาก ตัวต่อมาคอปเปอร์ไมค์ชายทะเล ไม้สาวสวยที่ถูกเพิ่งได้เป็นเจ้าของเรือ ตอนนี้ก็ช่วยเราแมวตกน้ำได้แล้ว อาจจะหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูสีแดงสีดำหรือโลหะได้ พลังของน้อง คอปเปอร์ไมค์ จะมีการหยุดเวลาและโจมตีพื้นที่ ตีแดง ตีดำ ตีโลหะ คอปเปอร์ไมค์ชายทะเลแค่เพิ่มเติมแค่ย้อมสี หยุดเวลาและตีพื้นที่ และตีแดงดำโลหะ การโจมตีของน้องไม้นั้นจะการโจมตีเป็นอย่างนี้ และสามารถทำ damage ได้ประมาณ 20,000 ถึง 10,000 ขึ้นไป การโจมตีของน้องนั้นจะทำโอกาสติดหยุดเวลา 50% ล่า อย่างก็ช่างเถอะ แต่การโจมตีของน้องนั้นจะการเป็นยิงเอาเรือมายิงเป็นลำแสง เพื่อทำให้ damage นั้นถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มๆก็สามารถหยุดเวลาได้เป็นช่วงเป็นช่วง และยังสามารถโจมตีระยะไกลได้พอสมควรและหวังผลได้ด้วย แต่แลกกับการที่ว่าตีช้าเกินไป แต่แลกกับตีไวเหมือนกัน ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ไม่ต้องฟังก็ได้ แต่เวลาจบบ้านอย่างรวดเร็ว เย่ได้ผลไม้เหมียวแดง โคตรเจ๋งเลย ตัวต่อมา ลิลิน นักวิจัยบ้าคลั่งที่ทดลองกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนตัวเอง เพื่อสังเคราะห์น้ำอมฤตแต่ ปฏิกิริยาอันแสนชั่วร้าย เก่งกับเทพและอากุ พร้อมโจมตีทะลุโล่อากุ การโจม พลังลิลิน เก่งกับศัตรู เทพและอากุ 50% และลด damage อีก 50% เจาะทะลุโล่อากุ โจมตีพื้นที่ ตีเทพและตีอากุ ลิลินไทไผ่ทำสัญญากับจอมมารเพื่ออากุและรับสุดยอดสม อเตกิและจับทั้งวิทยาลัยมาเป็นทาสเก่งกับเทพและอากุพร้อมโจมตีทะลุโล่ 100% ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมแค่ย้อมสีให้สวยงามขึ้น ช่างงดงามซะจริงๆ โอเค การโจมตีของลิลินนั้น จะทำการปล่อยน้ำหยดออกมา และสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลใส่ศัตรูตรงข้าม ถึงศัตรูของตรงข้ามจะกากยังไง น้องลิลินก็สามารถทำลายได้อย่างรวดเร็ว แม้ถึงป้อมจะกากขนาดไหนก็สามารถตีป้อมระเบิดตุ้มตามได้อย่างนี้ เพื่ออะไรกัน ตัวต่อมา แกงกะหรี่ ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์มังกรไม่มีใครปราบมีพลังมหาศาลเพียงใดโจมตีระยะไกลกับเก่งกับเอเลี่ยนและซอมบี้ ก็ตามที่ว่าเก่งกับเอเลี่ยน ซอมบี้ killer พื้นที่และตีระยะไกล ตีเอเลี่ยนและซอมบี้ แกงกะเลียนโบราณหลังจากที่ได้สะสมพลังงานและสหวัตอายุที่มากขึ้นได้ทำให้ แกงกะเลียนที่ถูกปลดปล่อยซากวัตถุได้ปลดผนึกพลังที่แท้จริงของเขาออกมา ถึงเวลาพบกับความพินาศของเขาแล้วโจมตีระยะไกลเก่งกับเอเลี่ยนและซอมบี้เพิ่มเติมคือมึงหล่อขึ้น ใช่มึงเท่ขึ้น การโจมตีของแกงกะหรี่นั้น จะมีความเร็วที่สูงมากไปหาศัตรูและสามารถทำ damage ตรงข้ามอย่างรุนแรง เก่งกับศัตรูแล้วก็ต้องขั้นว่าตีโจมตีรุนแรง จนตายไม่เหลือซาก สามารถฆ่าศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และการโจมตีที่โคตรร้ายแรง แต่ได้กับการคือมึง knockback มากเกินไป จนแบบไม่มีใครจะใช้มึง พูดจริงอะเข้าใจไหม และหลังจากนั้นแกงกะหรี่ก็ตบบ้านอย่างโคตรง่ายๆ วาย ตัวสุดท้ายที่ผมจะรีวิวในวันนี้อากิระ ยอดอัจฉริยะผู้ฝันถึงการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวเลยสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ให้เป็นฮีโร่ไซบอร์กเพื่อปกป้องโลก การโจมตีพื้นที่อาจจะหยุดเคลื่อนไหวเอเลี่ยน มีการหยุดเอเลี่ยนไม่โดนลด damage โจมตีพื้นที่และตีเอเลี่ยนร่างที่สองอากิระเงา เดิมคือเด็กผู้ที่ถูกแกล้ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะใช้ความกลัวเป็นพลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเมื่อตอนโดน damage โจมตีพื้นที่ เพิ่มเติมคือไม่โดนคลื่น wave แล้วก็มี buff เพิ่มเสริมแกร่งร่างที่สามอากิระอเวจี เปลี่ยนฟ้าลิขิตสร้างชะตาชีวิตขึ้นมาใหม่ แต่จะใช้พลังเพื่อเปลี่ยนสังคมได้หรือไม่ เก่งกับเอเลี่ยนมีภูมิต้านทานคลื่นโจมตี เก่งกับศัตรูเอเลี่ยน 50%และลด damage 50% อากิระนั้นเป็นตัวละครที่หนึ่งที่สามารถทำ damage เอเลี่ยนได้ดีเหมือนกัน แต่เขาเป็นตัวที่ตีเบา แต่แลกว่าเขายืนไกลและตีไกล แล้วก็ damage ประมาณพอสมควร มันตีแค่20,000เอง แต่มันตีไกลและตีไว แลกกับก็แลกได้ แต่ถ้ามีอัพ talent แต่ talent มันดีนะ หยุดเวลาแล้วก็เสริมแกร่งอยู่ด้วยกันสองอย่าง แล้วก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งด้วย ถ้าเราไม่อัพ talent มัน มันก็กาก ก็ตามภาพนี่แหละ แต่ก็เก่งพอสมควร ว่าแต่นะ อยากทำอะไรบางอย่างก่อนจะจบคลิป ไปเลยมนุษย์ คิดว่ามึงใครใหญ่ มึงเข้ามาเลยเหี้ย ตาย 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 เหี้ย ตาย มึงตอนนั้นมึงทำใครไว้เหี้ย มึงทำใคร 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 มึงทำใครไว้เหี้ย ตาย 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 สัตว์ ตาย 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 มึงตายไปเลยเหี้ย ตาย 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 มึงตายไอ้เหี้ย ตายเถอะไอ้สัตว์ ตาย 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 มึงโดนโจมตีงี้มึงต้องตายแล้ว ตาย ตาย เจ๋งเนาะ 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 มึงเจ๋งใช่ไหม <laughs> ตายไอ้เหี้ย กาก กาก โง่ โง่ กาก กาก เหี้ย โง่ ตาย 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 ไม่ตายใช่ไหม เราก็ชนะแบบ easy